สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มีไหวพริบสร้างเงิน ราศีตุล เปิดดวงประจำเดือนมีนาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนมีนาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทุกท่านที่ร่วมกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้มาให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ มาเริ่มกันที่ดวงการงานนะคะ งานเด่นมีเรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ได้เริ่มต้นใหม่ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ กิจการใหม่ งานเดินทางจะดีและรุ่ง เดินทางบ่อย กล้าทำ ความคิดริเริ่มดี ไอเดียดี ถ้าขยันสู้งานสม่ำเสมอ รับผิดชอบอย่าตกหล่น งานจะปัง มีโชคดีส้มหล่น บางคนมีไปพักร้อน ถ้าหางานใหม่ก็อย่าเพิ่งออกจนกว่าจะได้งาน เพราะถ้าว่างงานอาจจะว่างไปอีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ดวงการเงินค่ะ การเงินดี หาเงินได้ดี มีไหวพริบสร้างเงิน แต่ให้ระวังด้านความปลอดภัยนะคะ การถูกเอาเปรียบถูกโกงแบบเนียนๆ ควรดูแลทำสิ่งต่างๆ ด้านการเงินเอง ด้านดีจะได้โอกาสใหม่ๆ ฟลุกๆสมหวัง ยิ่งขยันยิ่งรุ่งเรือง ควรควบคุมการใช้จ่ายเก็บออม เพราะว่าเงินมาง่าย อาจจ่ายง่ายจ่ายเร็วไป บางอย่างก็เป็นการประหลอกเอาเงิน บางคนมีโชคลาภให้หมั่นทำบุญสร้างพลังงานที่ดีนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องดวงความรักค่ะ ใครโสดอยู่จะพบรักสไตล์ป๋า สายเปย์แต่อาจจะไม่ค่อยหวาน เอาใจไม่เก่ง แต่เป็นคนมั่นคง อาจพบคนมีฐานะดี นักการค้า อาจพบในแวดวงการเงิน รักต้องช่วยให้ความมั่นใจว่าใจตรงกัน ถึงจะเดินหน้าได้ค่ะ ใครมีคู่แล้วเป็นช่วงการเงินฐานะครอบครัวดี หรือกำลังสร้างฐานะ สร้างความโรแมนติกเพิ่มก็จะดีต่อใจ บอกได้นะคะ ถ้าอยากให้เปย์อะไร ความรักมั่นคงดีและซื่อสัตย์ค่ะ มาถึงเรื่องดวงสุขภาพแข็งแรงค่ะ จัดระบบการกินอยู่ออกกำลังเพื่อสุขภาพ ควบคุมน้ำหนักแล้วจะดียิ่งขึ้นนะคะ ข้อควรระวังค่ะ จะทำอะไรสิ่งใดก็ตาม ให้มีสติและใจเย็นให้มากๆ จะได้ไม่เกิดผลเสียหายร้ายแรง ระวังจะเกิดอุบัติเหตุทำให้บาดเจ็บและเสียทรัพย์ได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงค่ะ แนะนำให้เสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยและมีความราบรื่นในการงาน ควรทำบุญร่วมบริจาคทรัพย์ในการจัดซื้อเครื่องมือการแพทย์นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนมีนาคมสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ